สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกอาทิตย์นี้นะคะ ในอาทิตย์นี้เราจะเรียนรู้เรื่องอาหารดีมีประโยชน์ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นครูแหม่มจะขอแนะนำให้เด็กๆรู้จักกับอาหารดีมีประโยชน์ทั้งหมดมีทั้งหมด 5 หมู่ด้วยกันนะคะ ค่ะ เด็กๆยกนิ้วขึ้นมาค่ะ5นิ้ว5นิ้วแบบนี้ก็คือ 5 หมู่นะคะ เดี๋ยวเรานำมาพร้อมกันนะคะ นับ 1 2 3 4 5ไงคะเด็กๆนับนิ้วได้ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มรู้จักกันตั้งแต่หมู่ที่1เลยนะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ หมู่ที่1มีอะไรบ้างดูนะคะ หมู่ที่1ได้แก่เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ นม ไข่ และถั่ว หมู่ที่1โปรตีน ได้มาจากเนื้อสัตว์ต่างๆ นม ไข่ และถั่ว ทันไหมคะ ต่อไปค่ะ หมู่ที่2คาร์โบไฮเดรต หมู่ที่2คาร์โบไฮเดรต มีอะไรบ้างคะ มีแป้ง ข้าว น้ำตาล เผือก และมันค่ะ ต่อไปค่ะ หมู่ที่3วิตามินและเกลือแร่นะคะ ได้มาจากผักต่างๆ ผักสีเขียว สีส้มนะคะ ก็ได้จากแครอท สีแดงได้จากมะเขือเทศ สีม่วงได้จากมะเขือม่วงค่ะ ส่วนสีเขียวก็คือจะเป็นผักต่างๆเยอะแยะเลย มีกะหล่ำปี ผักบุ้ง ผักกาด ผักคะน้า ต้นหอมนะคะอันนี้จะอยู่ในจำพวกผักสีเขียวนะคะ หมู่ที่3ต่อไปค่ะ หมู่ที่4ผลไม้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วย สับปะรด แอปเปิ้ล ส้ม อันนี้ให้วิตามินและเกลือแร่คล้ายๆกับผักเลยนะคะ ช่วยในการขับถ่ายได้ดีด้วย และหมู่สุดท้ายค่ะ หมู่สุดท้ายหมู่ที่5ก็คือเราจะได้ไขมันนะคะ จากพืชและสัตว์นะคะ พืชก็จะน้ำมันมะพร้าว น้ำมันถั่วเหลือง ส่วนสัตว์ก็อาจจะได้จากน้ำมันหมู น้ำมันไก่นะคะ เป็นไงคะ เด็กๆตามทันไหมคะ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกหนึ่งรอบเนาะค่ะ หมู่ที่1โปรตีน หมู่ที่1โปรตีน หมู่ที่2คาร์โบไฮเดรต หมู่ที่2คาร์โบไฮเดรต หมู่ที่3ผักให้วิตามินและเกลือแร่ หมู่ที่ 4 ผลไม้ก็ให้วิตามินและเกลือแร่เช่นกันค่ะ และสุดท้าย ไขมันนะคะ ได้จากพืชและสัตว์ค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูในใบงานของเรานะคะ ใบงานใบแรกนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจากคู่ภาพนะคะ เด็กๆแต่ละวงกลมจะมีเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 และเลข 5 นะคะ ฝั่งนี้นะคะที่เด็กๆจะโยงมีรูปผัก ขวดน้ำมัน เนื้อไก่ องุ่น แล้วก็ข้าว ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ หมู่ที่ 1เด็กๆก็โยงมาที่เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ตรงนี้ ต่อไปค่ะ หมู่ที่ 2 ข้าวและน้ำตาลให้สารคาร์โบไฮเดรต หมู่ที่ 3 ค่ะ ผักให้วิตามินและเกลือแร่ วงกลมที่ 4 ค่ะ โยงมาที่องุ่นนะคะ ผลไม้ก็ให้วิตามินและเกลือแร่เช่นกันค่ะ และสุดท้ายหมู่ที่ 5 ไขมันต่างๆจากพืชและสัตว์ โยงมาหารูปขวดน้ำมันเลยนะคะ เป็นไงคะเด็กๆทำได้หรือเปล่าเอ่ย ค่อยๆทำไปนะคะ วันนี้เราก็ครูแหม่มก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพบกับใบงานที่ 2 ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ